เรื่องแปลก เรื่องลึกลับ เรื่องที่โลกไม่เคยบอกคุณ มาค้นหาความพิศวงที่ซ่อนอยู่รอบโลกไปด้วยกัน กับเรื่องแปลกทะลุโลก
ภาพดังในตำนาน ทหารอุ้มพญานาค หนึ่งในภาพถ่ายโด่งดังที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มีเหตุการณ์แปลกประหลาดและน่าจดจำเกิดขึ้นที่ซานดิเอโก เมื่อปลาออร์ฟิชขนาดยักษ์ ยาว ยี่สิบสี่ ฟุต ถูกคลื่นซัดขึ้นมาบนชายหาด โดยไม่คาดคิด ปลาออร์ฟิชเป็นสัตว์ทะเลลึกที่ไม่ค่อยพบเห็นใกล้ผิวน้ำ ร่างกายที่โค้งงอคล้ายงู และขนาดที่ใหญ่โตของมันทำให้พวกมันดูเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดในตำนาน การปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันของสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดและเหนือโลกเช่นนี้ ดึงดูดความสนใจของทหารสหรัฐที่ประจำการอยู่ใกล้ๆ ในเวลานั้นกองทัพสหรัฐอยู่ในช่วงสันติภาพที่ค่อนข้างสงบ โดยมีปฏิบัติการหรือภารกิจเร่งด่วนเพียงเล็กน้อยในการยึดครองกองกำลัง บรรยากาศเต็มไปด้วยช่วงเวลาว่าง และการบำรุงรักษาตามปกติ ทำให้ทหารจำนวนมากพยายามหาวิธีทำลายความจำเจ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสได้โต้ตอบกับสัตว์ทะเลขนาดยักษ์ที่เกยตื้น เหตุการณ์ดังกล่าวก็กลายเป็นจุดเด่นที่ไม่น่าจะเป็นขึ้นของวันนั้นอย่างรวดเร็ว ภาพทหารอเมริกันอุ้มปลาออร์ฟิชภาพนี้ถูกส่งต่อและถูกอธิบายไปในหลายรูปแบบ โดยหนึ่งในประเด็นที่โด่งดังที่สุด คือการนำภาพนี้ไปใช้และอธิบายว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณแม่น้ำโขงของประเทศลาว ซึ่งทำให้คนจำนวนมากเข้าใจผิดไปว่านี่คือภาพยืนยันว่าพญานาคมีตัวตนอยู่จริง ความเชื่อของคนไทย เนื่องจากลักษณะลำตัวที่ยาวและดูพริ้มไหว ปลาออร์ฟิชถูกนำไปเปรียบเทียบเรื่องความเชื่อพญานาคที่รู้จักและโด่งดังในหมู่ชาวไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปลาออร์ฟิชเป็นปลาที่มีกระดูกยาวที่สุดในโลก สามารถมีความยาวได้ถึง สิบเอ็ด เมตร ปลาชนิดนี้อาศัยอยู่ในน้ำลึกระหว่าง สองร้อย ถึง หนึ่งพัน เมตร ปลาออร์ฟิชมีรูปร่างคล้ายริบบิ้นสีเงิน และมีครีบหลังสีแดงคล้ายหงอน ในบางวัฒนธรรม เชื่อว่าการพบเห็นปลาออร์ฟิชเป็นลางบอกเหตุแผ่นดินไหว หรือภัยพิบัติทางธรรมชาติ
เรื่องจริงสุดสยองของชายผู้มีสองหน้า หากพูดถึงคนสองหน้า หลายคนอาจนึกถึงสำนวนเปรียบเปรยถึงคนไม่จริงใจ แต่ในโลกแห่งความจริง กลับมีชายผู้หนึ่งที่ถูกจารึกในหน้าประวัติศาสตร์ ว่าเกิดมาพร้อมสองใบหน้าในร่างเดียว และเรื่องราวของเขาก็ชวนให้สั่นประสาทไม่ต่างจากฝันร้าย ชายผู้เกิดมาพร้อมคำสาป เอ็ดเวิร์ด มอร์เดรเป็นชายชาวอังกฤษในศตวรรษที่ สิบเก้า ผู้มีฐานะร่ำรวยและสืบเชื้อสายจากตระกูลขุนนาง เขามีหน้าตาหล่อเหลาสมบูรณ์แบบเหมือนบุรุษสูงศักดิ์ทั่วไป แต่เบื้องหลังนั้น เขากลับเกิดมาพร้อมใบหน้าอีกใบหนึ่งที่ด้านหลังศีรษะ ใบหน้าที่สองนี้ไม่อาจพูดออกมาเป็นประโยคได้ แต่กลับสามารถยิ้ม หัวเราะ หรือร้องไห้ได้ราวกับมีชีวิต มันคือสิ่งที่เอ็ดเวิร์ดเรียกว่าคำสาปร้าย เพราะแม้ร่างกายนี้จะเป็นของเขา แต่ใบหน้าปีศาจนั้นก็เหมือนจะมีความรู้สึกนึกคิดของมันเอง มีบันทึกเล่าว่า ในยามค่ำคืนเมื่อเอ็ดเวิร์ดพยายามจะนอนพักผ่อน เขากลับถูกเสียงกระซิบจากใบหน้าอีกข้างตามหลอกหลอนอยู่เสมอ มันไม่เคยพูดสิ่งดีๆ ตรงกันข้าม มันพร่ำบอกแต่เรื่องชั่วร้าย เรื่องบาป และเสียงหัวเราะอันชวนสยอง จนเจ้าของร่างแทบไม่เป็นสุข เขาเคยวิงวอนแพทย์ให้ตัดใบหน้านั้นออกไป แต่ในยุคนั้น วิทยาการแพทย์ยังก้าวหน้าไม่เพียงพอ และแพทย์ก็หวั่นว่าจะฆ่าชีวิตเขาแทนที่จะช่วยเหลือ สุดท้าย เอ็ดเวิร์ด มอร์เดรไม่อาจทนคำสาปนี้ได้ เขาใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานจนถึงวัยเพียง ยี่สิบสาม ปี ก่อนที่จะปลิดชีพตนเอง โดยทิ้งจดหมายไว้เพียงว่า เขาไม่อาจมีชีวิตอยู่กับปีศาจที่ซ่อนอยู่บนร่างกายตนเองได้อีกต่อไป แม้เรื่องราวของเอ็ดเวิร์ด มอร์เดรจะถูกเล่าขานสืบต่อกันมาหลายร้อยปี บางคนเชื่อว่าเป็นตำนานที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจ แต่ในบางหลักฐานก็ชี้ว่าอาจมีเค้าโครงจากความจริง เนื่องจากมีโรคหายากในทางการแพทย์ที่อาจทำให้เกิดความผิดปกติลักษณะนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นตำนานหรือความจริง เรื่องราวของเขาก็ยังคงเป็นหนึ่งในเรื่องจริงสุดสยอง ที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกขนหัวลุกจนถึงทุกวันนี้
มนุษย์เพียงคนเดียวในโลกที่ถูกอุกกาบาตตกใส่ แอน ฮอดเจส คือผู้หญิงธรรมดาชาวอเมริกัน ที่กลายเป็นบุคคลในหน้าประวัติศาสตร์โลก โดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเธอกลายเป็นคนแรกและคนเดียว ที่เคยถูกอุกกาบาตตกใส่โดยตรงอย่างยืนยันได้ทางวิทยาศาสตร์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ในเมืองซิลาคอกา รัฐแอลาแบมา ประเทศสหรัฐอเมริกา ในขณะที่แอนกำลังนอนพักผ่อนอยู่บนโซฟาภายในบ้าน อุกกาบาตขนาดประมาณผลเกรปฟรุต น้ำหนักราว สี่ กิโลกรัม ได้พุ่งทะลุหลังคาและฝ้าเพดานลงมา ด้วยความเร็วสูง แล้วกระแทกเข้าที่สะโพกของเธออย่างแรง ส่งผลให้เกิดรอยฟกช้ำขนาดใหญ่ แม้ว่าเธอจะไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่อาการบาดเจ็บนั้นก็สร้างความตกใจให้กับเธอและผู้คนในละแวกนั้นเป็นอย่างมาก ต่อมานักวิทยาศาสตร์ได้ยืนยันว่า เศษหินที่ตกลงมานั้นเป็นอุกกาบาตจากนอกโลก ซึ่งต่อมาเรียกว่าซิลาคอกา meteorite หรือ Hodges Meteorite ตามชื่อเมืองและชื่อของแอนเอง อุกกาบาตก้อนนี้ถูกยึดไปโดยกองทัพอากาศสหรัฐในตอนแรก ก่อนจะถูกคืนให้กับเธอในภายหลัง แต่ก็เกิดข้อพิพาทขึ้น ระหว่างเธอกับเจ้าของบ้านที่เธอเช่าอยู่ ทำให้เธอในที่สุดก็ตัดสินใจบริจาคอุกกาบาตให้กับพิพิธภัณฑ์ แม้เธอจะไม่ได้รับประโยชน์ทางการเงินจากเหตุการณ์ประหลาดครั้งนั้น แต่เรื่องราวของเธอกลับกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก และจนถึงวันนี้ยังไม่มีเหตุการณ์ที่มนุษย์คนใดถูกอุกกาบาตตกใส่โดยตรงอีกเลย ทำให้กรณีของแอนฮอดเจสยังคงเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดที่สุด และเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ
สุสานปาเลโม ที่น่าขนลุกของอิตาลี ซึ่งเป็นสุสานใต้ดินโบราณที่ตั้งอยู่ในเมืองปาเลโม เกาะซิซิลี ทางตอนใต้ของประเทศอิตาลี สุสานแห่งนี้เริ่มขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อบรรดาพระในคณะคาปูชิน ได้ค้นพบว่าศพของพวกเขาหลายศพที่ฝังไว้ในสุสานเดิมนั้น ยังคงสภาพสมบูรณ์ และถูกเก็บรักษาไว้โดยธรรมชาติ หลังจากนั้นจึงได้มีการขุดสุสานใต้ดินแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อใช้เป็นที่เก็บศพของนักบวชในคณะ ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นสถานที่ที่บุคคลผู้มีฐานะทางสังคมสูงในปาเลโม นิยมนำร่างของสมาชิกในครอบครัวมาเก็บไว้ โดยถือเป็นสัญลักษณ์ของสถานะ สุสานใต้ดินแห่งนี้เป็นที่เก็บร่างมัมมี่และโครงกระดูกของบุคคลต่างๆ ประมาณ แปดพัน ร่าง โดยถูกจัดแสดงในลักษณะต่างๆ เช่น การนำไปแขวนไว้บนผนัง หรือวางไว้ในโลงศพที่เปิดโล่ง ร่างเหล่านั้นถูกจัดแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ตามเพศและอาชีพ เช่น ชาย หญิง นักบวช เด็ก และผู้ประกอบอาชีพต่างๆ การเก็บรักษาร่างในสุสานแห่งนี้ใช้วิธีต่างๆ ทั้งการทำให้แห้งโดยธรรมชาติด้วยอากาศที่แห้งภายในสุสานใต้ดิน หรือบางร่างก็ถูกทำให้แห้งด้วยวิธีการเฉพาะก่อนจะนำมาจัดแสดง ร่างมัมมี่เหล่านี้ยังคงสวมใส่เสื้อผ้าตามยุคสมัย ซึ่งทำให้เห็นถึงวัฒนธรรมและการแต่งกายในอดีต สุสานถูกปิดอย่างเป็นทางการในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ โดยมีการฝังศพครั้งสุดท้ายในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยยี่สิบ และในปัจจุบันสุสานเปิดให้ประชาชนเข้าชมได้ แต่ผู้คนถูกห้ามไม่ให้ถ่ายรูป และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่ากลัวที่สุดแห่งหนึ่งในโลกไปแล้ว
คัมภีร์ไบเบิลปีศาจ ตำนานหนังสือที่ทั้งใหญ่และหนา เป็นหนังสือต้นฉบับโบราณที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเขียนขึ้นในสมัยยุคกลาง ช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสาม หนังสือเล่มนี้มีความสูง เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ประมาณ สามสิบหก นิ้ว กว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร ประมาณ ยี่สิบ นิ้ว และหนักถึง เจ็ดสิบสี่จุดแปด กิโลกรัม ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปอนด์ การทำหนังสือต้องใช้หนังลูกวัวมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ผืน และต้องใช้คนอย่างน้อยสองคนในการยก แม้จะมีชื่อเล่นว่า คัมภีร์ไบเบิลปีศาจ แต่เนื้อหาหลักของหนังสือประกอบด้วยคัมภีร์ไบเบิลฉบับภาษาละติน หรือวอลเกตไบเบิล และผลงานอื่นๆ เช่น สารานุกรม เอติโมโลจิเอ ของอีซิดอร์แห่งเซบียา และพงศาวดารโบฮีเมีย อย่างไรก็ตาม หน้าที่โดดเด่นและเป็นที่มาของชื่อเล่น คือภาพวาดปีศาจขนาดเต็มหน้ากระดาษ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับภาพวาดอาณาจักรสวรรค์ มีตำนานเล่าว่า นักบวชคนหนึ่งทำข้อตกลงกับปีศาจเพื่อเขียนหนังสือเล่มนี้ให้เสร็จภายในคืนเดียว เพื่อแลกกับวิญญาณของเขา แต่ในความเป็นจริง ในขณะที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ อธิบายที่มาของหนังสือเล่มนี้ไว้ว่า ครึ่งหนึ่งของหนังสือเป็นพระคัมภีร์ไบเบิลภาษาละติน ตัวอักษรทั้งหมดใน สามร้อยสิบ หน้า น่าจะเขียนโดยคนเพียงคนเดียว ไม่มีร่องรอยเปลี่ยนแปลงของลายมือหรือแรงกด และหากเขียนต่อเนื่องไม่หยุด เฉพาะตัวอักษรที่ปรากฏในเล่มไม่รวมภาพประกอบ คาดว่าจะใช้เวลานานถึง ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว จึงบอกได้เลยว่า หนังสือเล่มนี้นั้น เป็นหนังสือที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ทั้งขนาดและความหนาของมัน ช่างยิ่งใหญ่มากมายเลยจริงๆ ปัจจุบัน โคเด็กกิกัส ถูกเก็บรักษาและจัดแสดงอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติสวีเดน ในกรุงสต็อกโฮล์ม
ติดตามทุกความลึกลับเหนือธรรมชาติได้ที่เรื่องแปลกทะลุโลก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mysterious-World